ระหว่างที่ผมถือปืนพกสั้นเพื่อเตรียมพร้อมอยู่นั้น รถแพงๆแบบนั้นคงไม่มาทำอะไรพวกเราหรอกที่ตามมาน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง นายพลของมอญคนนั้นบอกกับพวกเรา เมื่อเห็นว่ารถที่ตามพวกเรามาเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ราคาแพง แล้วมันตามพวกเรามาทำไมครับ จ่าบอยถามเพราะยังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ เดี๋ยวก็รู้แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ขับแซงเราหรอก นายพลมอนบอกให้พวกเราใจเย็น ก่อนจะนั่งใช้หัวแม่มือนับลูกประคำเส้นเล็กที่อยู่ในมือไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อจ่าบอยขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของโรงแรม รถตู้คันนั้นก็ขับตามมาและกระพริบไฟเป็นสัญญาณ ก่อนจะจอดรถด้านท้ายรถยนต์ของจ่าบอย ท่านนายพล ผมมีเรื่องอยากจะขอคุยกับท่าน เสียโซซึ่งเป็นคนตรวจเอกสารของเจ้าของบริษัททำไม้ ได้เดินลงมาจากรถตู้เข้ามาหานายพล หลังจากที่คนขับวิ่งไปเปิดประตูให้ มีเรื่องอะไรค้างคาใจเหรอเสีย ถึงได้ตามมาหาผมถึงที่นี่ นายพลถามกลับเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง งั้นเราไปหาที่คุยกันเงียบๆดีกว่าครับ จากนั้นเสียโสก็เดินกลับไปขึ้นรถตู้ เพื่อนำไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้าแถวดอนเมือง ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมครับ ผมส่งปืนให้กับจ่าบอย ระหว่างที่เขาขับรถยนต์ตามรถตู้ของเสียโสไป ซึ่งจ่าบอยก็รับปืนกระบอกนั้นก่อนจะเสียบไว้ที่ช่องข้างประตูรถยนต์ ขณะขับรถตามรถตู้คันนั้นไปติดๆ เมื่อไปถึงร้านอาหารเสียโสและนายพลมอนคนนั้น ได้เข้าไปนั่งในร้านอาหารโดยมีผมกับจ่าบอยยืนดูอยู่ห่างๆ สองคนนั้นเข้ามานั่งด้วยกันสิ อย่ายืนเป็นนายแบบ เสียงนายพลมอนบอกกับผมและจ่าบอยเบาๆ จากนั้นผมกับจ่าบอยก็เดินไปนั่งที่โต๊ะในร้านอาหาร เข้าเรื่องเลยดีกว่าเสีย ผมว่าเสียคงไม่ชวนผมมาแค่กินข้าวหรอก นายพลมอนเริ่มเข้าประเด็นเหมือนรู้ทัน ผมดูเอกสารแล้วเป็นของจริง แต่ผมคิดว่าท่านนายพลคงอยากได้อาวุธมากกว่าเงินใช่ไหมครับ เสียโสพูดกับนายพลเหมือนจะรู้ความต้องการที่แท้จริงของนายพล แสดงว่าเสียจะจัดการให้ผม นายพลมอนถามกลับ ผมเป็นคนธรรมดาคงหาให้ท่านนายพลไม่ได้หรอก แต่มันก็มีเรือบางลำที่เครื่องยนต์อาจจะไปเสียในเขตของท่านนายพลได้ เสียโสแย้มบางสิ่งออกมา คงจะใช่ เพราะถ้ามีเรือเข้ามาในเขตที่ผมดูแล ผมก็คงต้องให้ทหารของผมเข้าไปดู เพื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง นายพลตอบเสียโสด้วยความเข้าใจตรงกัน ผมไม่อยากได้ทั้งหมด เพราะผมทุนน้อย ผมจึงอยากให้นายพลได้แบ่งไม้ซุงแปลงเล็กๆให้ผมสักแปลง ซึ่งผมอยากได้แปลงที่ติดทะเล เผื่อไม้ซุงมันจะลอยเข้ามาในประเทศของผมบ้าง เสียโสพูดถึงการทำไม้ซุงเถื่อนจากพม่าที่ใช้วิธีให้เรือลากมาทางทะเล จากนั้นก็ตัดโซ่ปล่อยให้น้ำทะเลซัดลอยเข้าฝั่ง เมื่อป่าไม้หรือกรมศุลกากรตรวจยึดและเก็บมาสักระยะหนึ่งก็ต้องนำออกมาขายทอดตลาด ถึงขั้นตอนนี้ไม้ซุงเถื่อนก็จะเป็นไม้ซุงที่ถูกกฎหมาย มีที่มาที่ไปและสามารถแปรรูปหรือส่งออกได้ โดยไม่ต้องเข้าซื้อสัมปทาน และข้ามขั้นตอนราชการระหว่างประเทศและในประเทศไปได้หลายขั้นตอน แต่เสียก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้ลมทะเลมันพัดไม่แน่นอนนะ นายพลยังคงต่อรอง ผมเข้าใจ แต่ผมคิดว่าท่านนายพลคงมีของดีบางอย่างที่สามารถบังคับน้ำบังคับลมได้ ใช่ไหมครับ เสียโสกล่าวยังรู้ทัน ก็พอได้ถ้าเสียช่วยผม นายพลยื่นเงื่อนไขสุดท้ายทันที ผมให้ได้ก่อน5 ล้าน เสียโสหงายไพ่ทันที แล้ว นายพลถามถึงข้อตกลงเรื่องของอาวุธ ท่านให้คนของท่านจดรายการมาทั้งหมด แล้วผมขอเวลาประมาณเดือนหนึ่งในการจัดหาของให้ท่าน เสียโสต่อรองครั้งสุดท้ายทันที เงินมาก่อน จากนั้นก็อาวุธครึ่งหนึ่ง แล้วเสียก็ไปชี้เอาเลยว่าอยากได้ไม้ซุงตรงไหน แล้วผมจะให้คนของผมจัดการให้ เสียก็รอประมูลไม้ซุงอยู่ทางนี้ได้เลย นายพลมอนพูดเสร็จก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้เตรียมจะเดินออกจากร้านไป ครับตกลงตามนั้น เสียโสยืนขึ้นและบอกนายพลก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะอย่างเดิม หลังจากนายพลและจ่าบอยและผมเดินกลับออกมา จากนั้นจ่าบอยก็ขับรถยนต์ออกมาจากห้างสรรพสินค้าดังกล่าว และขับกลับมาที่โรงแรม ผู้พันมารอท่านที่โรงแรมแล้วครับ จ่าบอยหันไปบอกกับนายพลมอนขณะที่ขับรถยนต์กลับมาที่โรงแรม นายพลมอนพูดสั้นๆขณะที่กำลังนับลูกประคำไปเรื่อยๆโดยไม่พูดอะไรต่อ เมื่อมาถึงโรงแรมจ่าบอยก็บอกให้ผมกลับไปก่อน คล้ายจะไม่อยากให้ผมได้ไปรับรู้ว่าพวกเขากำลังจะคุยอะไรกัน